สวัสดีครับคนดูวันนี้อยู่ช่อง SEGAR นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกไฟล์ลด ping นะครับ นี่นะดู ping ผม ดู ping ผมซะก่อนเอ้ย อันนี้ออกมาแล้วนี่ดู ping ผม นี่เห็นไหมลดจัดเลยนะครับ นี่ทับ เดี๋ยวนะผมเขียนครับ ลบอันนี้ใส่ไป300รอไม่ขึ้นวะ แต่มันช่วยลดได้จริงนะคนดู ลดปิงอ่ะ อันนี้น่าจะเพิ่มปิงนะเนี่ยถ้าลบ300เอ้ยใช่ปะ ไม่ใช่ดิมันต้อง บวก ใช่ไหม เออนี่ไงนี่ไงเห็นไหมผมใส่บวกมันเป็น300เลยนะคนดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม โอเคผมทับ ปึ๊บไม่ใช่ ทับ แล้วก็ลบเอาเป็น60นะนี่ ดูมันก็จะรีเป็นเลข0นะครับ รอ นี่ไงมันก็จะลดแล้วนะครับก็ไม่เกิน60แล้ว อ๋อมันให้ผมตีให้เรียบเท่ากันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อตายเลยทีเนี้ย <laughs> โอเคก็ดูสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับมา SI SJ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับมาแจกไฟล์ลดปิงเพิ่มปิงนะครับแต่ไม่รู้ได้จริงเปล่านะแต่เหมือนมันจะได้อยู่นะ แรกๆอะ <laughs> สงสัยแบบ อันนี้เกินแบบ ใช้คำสั่งเยอะไป ลวนเลย โอเคคนดู สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับมาแจกไฟล์ลดปิงเพิ่มปิงนะ ใครจะลองไปลงก็ได้นะครับ วิธีการลงก็ง่ายๆนะครับ แตกไฟล์แล้วก็ลากลงตัวเกมได้เลยนะครับ โอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้ไปละ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย